ทำไมไลฟ์นี้แรนดอมมาก งง
หลักการ เอส โอ นี่คือ random คลิปทั้งหมดเลยเหรอ ใช่ครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่ามันวัดอัลกอริทึมจากอะไรอะเพราะว่าจริงๆในช่องอะมันก็มีคลิปที่แบบคนเผลอคลิป คุณ X เผลอไปกดคลิปอะไรแบบเนี้ยอยู่ แต่ว่าที่มันไปเด้งอะส่วนใหญ่ทุกวันที่มาเชาเอาแล้วมาตามไปดูที่ขึ้นบ่อยที่สุดน่าจะเป็นโดนนกแย่งพูด เหลือเวลาอีกตั้งสิบนาทีในกว่าที่ใครที่เข้าไลฟ์มาแล้วก็มาร่วม นกแม่งแย่งกูพูด <laughs> ใครที่เข้าไลฟ์มาแล้วก็สามารถมาร่วม นกแม่งแย่งกูพูด <laughs> นกแม่งแย่งกูพูด เออ ไอคลิปนั้นนะขึ้นบ่อยมาก ก็ถือว่าเป็น trailer ให้คนที่จะมาดูว่าจะได้เจออะไรอะนะ <laughs> เหยียดเคคลิปใหม่ล่าสุด อย่าลืมไปดูคลิปใหม่ ก่อนใคร รีบดูก่อนโดนลบ <laughs> รีบดู เออ คลิป X
ฮะเออคลิปเอ็ก
เฮ้ยมึง กูมีคลิป คลิปเด็ดมาให้ดู คนนี้อย่างขาวเลย คลิปอะไรวะ คลิป คลิป X มึง เฮ้ย
Sorry, children.
<laughs> คุณเอกเฮียวอ่ะ ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ อีกแล้วอ่ะ reputation you know すみません <laughs> มันดูเป็นไปได้มากเลยอ่ะ <laughs> แย่มาก <laughs> ขาวจริง ผมก็ขาว เสื้อก็ขาว <laughs> โอ้ยเหนื่อย ขำจะเจ็บอก ฮะฮะฮะ
ผมมีนโยบายส่วนตัวเบบอิสระฮาตะชอเบ้แก็บไว้ดูคนเดีย แอล โอ แอล
มีนโยบายส่วนตัวแบบอิสระฮาตะชอบก็เก็บไว้ดูคนเดียว เฮ้ย ถ้าจะมองว่ามันก็ได้อยู่แหละ ฮาโตอิสระฮาตะ ใครที่ไม่รู้นะ รับทราบเขาจะมีกฎกฎหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเด็กๆในแชทต่อยกัน ถ้าเกิดว่าคนที่ต่อยเนี่ย เอาแบบเอาหมัดไปโดนหน้าหรือไปต่อยอีกฝ่ายเมื่อไหร่ คนที่ คนที่โดนต่อย มันต้องดูดบวบให้คนที่ดีต่อย
ถ้าคุณโดนคนต่อยอย่างเช่นสมมติผมไปต่อยคุณเนี่ย คุณต้องให้ผม
ที่นี่ก็เหมือนกัน แต่เพิ่มเติมตรง กูจะไปนั่งดูด้วย
กูจะไปนั่งดูด้วย
<laughs> ใช่เป็นพยานไง เราจะได้ดูว่าแบบเออการทำโทษมันแบบเป็นไปได้ด้วยดี <laughs> อย่าแค่ไปดูเฉยๆมา อัดคลิปด้วย <laughs> แท็กมือ ใช้ได้เลยนี่เอาตาสมกับเป็นดาบของฉัน เชิญเลยค่ะ หยิบขนมในมือขึ้นมากิน แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่ง หยิบกล้องแป๊บ หยิบขนมแป๊บ อ่ะ คนไหนจะต่อยนะ อันนี้ขออนุญาตเอาไปลง stream ได้ไหมครับ ไม่กล้าใช้ emote แล้ว <laughs> เออ emote ต่อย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 งั้นหมายความว่า ใครกด emote ก็คืออันแน่ <laughs> ต่อยกันมันเลยดิ โอ้โห ต่อยกันจบจับจบจับเลย <laughs> เสียงเอฟเฟกต์ต่อยมันแปลกๆนะ <laughs> แลกกันคนละหมัดอย่างเท่าเทียม เหนื่อยวะรักไม่ต้องการเวลา
มาเอ็กซ์วาดรูปดิ
เออโอเตอร์มานั่งวาดทั้งคืนแล้วว่าวาดจนจะซี่กับน้องโกโก้แล้วเนี่ย ขอพักหน่อยดี วาดจนจะซี่ จนจะซี่กับน้องโกโก้แล้วเนี่ย ฮะ สีเออใช่ มาวาดจนจะซีกับน้องโกโก้แล้ว สนิทกันมากเลย ขอบคุณครับ <laughs> คุณเชียร์พลที่กำลังจะขึ้นไปขับรถถึงกับต้องหยิบมือถือขึ้นมา สีแบบสนิทเลยแย่มากเผลออีกแล้วอ่ะ พอพอมันนอนน้อยมันก็แบบมันอาการเหมือนตอนป่วยอ่ะ มันแบบมันควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ สมองมันจะปากมันจะไวกว่าน่ะ ไม่ได้เลยนะ